สวัสดีค่ะอัน
สวัสดีค่ะ
พูดดีๆทำอะไรอยู่ ฮะ หนูทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ ตรงนี้ด้วยสิ
หนูลดแล้ว
เหรอข้างในด้วยไหม อันอันกำลัง เอาเปลือกไข่ โรยที่ต้นถั่วใช่ไหมคะลูก กันแมลงค่ะ ต้นถั่วจะได้กิน ถั่วไหมเนี่ย โตละ
เริ่มจะโตแล้ว นี่ไงโตแล้ว
เดี๋ยวไปจับแรงนะ เดี๋ยวมันหัก
แต่มันยังไม่ออกลูก
อืม
มันยังไม่ออกผล
มาถึง หนูมาหาแม่หนูก็ช่วยแม่ทำสวนเลยเหรอ
แล้วมัน หักมันหักเองนะเนี่ยหนูไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นใบต้นนั้น นู่นเป็นใบต้นพุด ให้แม่ช่วยทำไหมคะ ให้แม่ช่วยทำไหม
นี่นี่ใบต้นนั้น
ใช
โด่นกินไปแล้ว
ค่ะ อันนี้เปลือกไข่ที่มันเหลือจากที่แม่อ้อบดแม่อ้อตากไว้แม่อ้อก็จะมาโรยตรง นี้นะคะ มันเปลือกไข่มันมีเยอะมากเลยค่ะ เราเอามาโรย
อย่าเอาไปเยอะนะ
<laughs> อ่า กันมาแล้วด้วย อันเนี้ยแม่อ้อใช้อะไรนะ ตอนเช้าๆแม่อ้อก็จะเอา
เปลือกไข่
ไม่ น้ำซาวข้าวอะค่ะ มาลด ลดต้นถั่ว มันเขาบอกว่ามันจะให้ผลดก มันก็จะงามด้วย หมดหรือยัง
มันก็จะสวย
มันจะโตไวด้วย
มันก็จะสวย มันก็จะโตไวโตขึ้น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  เท่านี้เลย
เหรอ พอแล้วค่ะ หมดยัง
ยังไม่หมด
เปลือกไข่ที่มันเหลือ
เทเลยไหมอ่ะ
ๆ อ่าแม่เอาใส่มือให้ แม่เอาใส่มือให้
โอ้โห
นู่นตรงนู้นสุดๆอ่ะ มันยังไม่ได้ใส่เลย ต้นสุดท้ายอ่ะลูก
นี่เหรอ
ค่ะ
แล้ว
โอเค
มันหมดแล้ว
ป่ะทีนี้เราไปเอาน้ำมารดต้นไม้กัน อ่าทีเนี้ย ไม่ใช่ลูก นู้นน้ำอยู่ตรงนู้น ต้องเปิดน้ำก่อนค่ะลูก เดี๋ยวจะพา รดน้ำต้นไม้นะคะ เอ้ย รดน้ำผัก อ่า
มาแล้วนะ
โอเค
หนูจะลดเองนะคะ
โอเค
ไป
เราตรงนู้นก่อน แล้วต้นผักบุ้งหนูน่ะ ต้นผักบุ้งที่หนูปลูกวันนั้นค่ะ งามยัง โอ้โห
เริ่มยามแล้ว
เดี๋ยววันนี้แม่เก็บให้กินกินไหม
เริ่ม
ฮะ
อยู่
ทำอะไรกินจะผัดผักบุ้งหรือว่าจะลวก
จะผัดผักบุ้ง
ฮะ ผัดผักบุ้ง เอามือ เอามือบีบใส่สายยางด้วยสิลูก อ่า อันนี้ ค่ะ วันนี้จะมาพามาอัปเดตสวนผักของแม่อ้อด้วย แม่อ้อห่มดินนะคะ มันก็จะชื้น เห็นไหมคะ ผักก็เริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นให้เห็นแล้วค่ะ อันนี้ผักกาด ฝั่งนี้แม่อ้อลง ผักบุ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีกะหล่ำ เอ้ย มีสลัดฝั่งนู้น แล้วก็ แมงลักลงไว้นะคะ
อันนี้มีผักกวางตุ้งด้วยนะคะ
หนูฉีดด้วยสิลูก เอามือ เออ เอามือบีบ ที่หนูรดนั่นแหละกวางตุ้ง ต้นสูงๆอะลูก อ่า ขยับไปรดตัวนู้นด้วย
ที่หนูปลูก
ผักอะไร ผักกาด ผักกาดค่ะ
เสร็จแล้วรดตรงนั้น
ไม่ขยับให้ อึ๊บ แล้วก็ มะเขือลูกนั้นแม่อ้อจะทำเอาไว้เพาะค่ะ ไว้เพาะเมล็ด ตอนนี้มีต้นอ่อนของมะเขือขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะ ทำมาเป็น หนูเดินระวังนะลูก เนี่ยค่ะ สายยางมันพับเนี่ย หนูอย่าไปเดินชนใกล้ๆแปลงผักมันมี มีมีตออยู่ พี่ออมมาแล้ว พี่ออมช่วยอันอันรถไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ออม สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ออมสินนะคะ
อันนี้ขอรับจ้ะ
ระวังน้ำนะคะ อย่าบีบแรงสิลูก
ปิดมือถือแล้ว อืม
พี่ออมอย่าไปจี้ตรงนั้นสิลูก รถกระจายกระจายสิคะ รถเป็นหรือเปล่า รถยังไง รถน้ำ รถยังไง <laughs> ดูผัก
แบบยิงปืนอะ
ผักล้มระเนระนาดหมดเลย
ว้า
นี่รถอย่างนี้ค่ะลูก อ่า
หนาวอ่ะ
มะเขือเทศกำลังจะสุกแล้ว
เราตรงนั้นด้วย
อ่า รถตรงนี้ด้วย อ๋อนะคะ ตอนนี้
แม่คะดอกไม้หนูมันบานแล้ว
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่อ้อเขียวแล้วนะคะ จะแดง จ้า
ดอกไม้หนูมันบานแล้ว
จ้า
รดดอกไม้หน่อย
โอเค
แล้วตอนนั้นด้วย
อันนี้ ที่แม่อ้อเพาะไว้ในถาด ผักกาดกำลังขึ้นค่ะเดี๋ยวต้องหาที่ลง
โดนกำแพงที่ต้นน้ำ
<laughs> พี่ตอนนั้นยังไม่เลิกโรงเรียนเลย
ใช่
เนี่ยค่ะ แม่อ้อพาไปดูเอาพี่ออมสินรดอย่างนี้ลูกเอารดต้นมะเขือให้แม่ให้น้าอ้อหน่อย
ที่ต้นน้ำ
หนูรดต้นมะเขือหนุนเออ ไม่ต้องบีบสิลูก ตรงนั้น ไม่ต้องบีบค่ะ หนูไม่ต้องบีบค่ะลูก หนูไม่ต้องบีบ หนูปล่อยเลย นี่หนูปล่อย ปล่อยกะว่าเนี่ยน้ำมันไปถึงตรงนั้น หนูค่อยๆบีบเอา หนูบีบค่อยๆ อ่า ต้องสอนพี่ออมสินรดน้ำผักค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อพามาดู เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่อ้อมันกำลังเขียวค่ะ เนี่ย แต่ว่าตอนนั้นไม่เป็นเลย นั้นมาเป็นเลยมาเป็นเลย ต้องมาคอยเขย่าค่ะ เริ่มเป็นแล้ว นี่ ต้องมาคอยเขย่านะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะมาลุ้นว่ามันจะแดงไหม ตอนนี้มันเขียวแล้ว หรือมันจะแค่เขียว <laughs> ต้องมาลุ้นดูค่ะ อ่ารดค่ะรด พี่ออมรดแต่ต้นมะเขือลูก อย่าไปรดตรงนั้นเดี๋ยวผักมันจะ น้ำมันจะแทงรากหมดนะลูกนะ รดต้นมะเขือให้น้าอ้อค่ะ อ่า เดี๋ยวฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อปลูกต้น ผักขึ้นชาย ไว้นะคะ นี่ต้นพริก พริกกำลังขึ้นนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ใช่ส่วนแล้วก็ สะระแหน่นะคะ แล้วก็มีคะน้า อันนี้คะน้า เขาเรียกคะน้าฮ่องกงค่ะ ดูว่าลำต้นมันจะอ้วนแค่ไหน มันก็จะมีไม่งามบ้างงามบ้าง เนี่ยค่ะ ต้องมาคอยดูกันนะคะ อ่าพอแล้วเด็กๆมา
เปียกหมดเลย
เดี๋ยว เออเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นบอลกันไป ไปโยนบอลเล่นกันไปลูกป่าป่าป่า เอาเสียมออกก่อนลูก ยอม น้องออมสิน เอาเสียมไปไว้ตรงนู้นก่อนค่ะ ไว้ตรงนู้นของลูกเดี๋ยวน้องจะเหยียบเอา น้องอันปิดน้ำให้แม่อ้อด้วยค่ะ ปิดน้ำให้แม่อ้อหน่อย ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวแม่อ้อกำลังจะปลูกข่าค่ะ อืม เนี่ยเล่นตรงนี้นี่ โยนเล่นตรงนี้กันก็ได้ มันร้อนไง ตรงนี้ แล้วแต่ลูกแล้วแต่ อันนี้แม่อ้อกำลังจะ อันนี้ยายเอาขามาให้ค่ะ ยายบอกว่า เป็นขาเหลืองนะแกะดูก่อน แม่อ้อจะมาลงที่สวน โอ้ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต้องมาลงว่าจะเอา ต้องมาดูว่า เอาขาไว้มุมไหนดี <laughs> เอาไว้มุมนี้ดีกว่า ข้างหลังต้นกล้วยตรงนี้นะคะ งั้นแม่อ้อขอปลูกขาก่อนนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ